ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอางี้นะ นอนข้างนอกก็ได้ อยู่ใกล้ๆแค่นี้ก็ดีใจแล้วนี่ ก่อนจะนอนนะบ้านนอกเมื่อก่อนพี่เลี้ยงม้า ร้องเพลงให้ม้าฟังทุกวันเดี๋ยวร้องเพลงให้เมียฟังมั่ง <laughs> กล่อมเมียนะ
ร้องดีๆนะ
เออเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง หลับไปเลย
โอ้โหเพราะจังเลยครับ
ยังจ้ะ
ปาวิพาท
เขามีอะไรกับเราป่ะเนี่ย
ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆครับตอนนี้ ไอ้ขุนธนงกำลังมีความสุข เมื่อสุนันทานะครับมาอยู่ใกล้ชิด
ทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่าเธอ
เสียงปรบมือคือกำลังใจของน้องบิ๊กครับ
รักฉันแค่ไหน
กราบขอบคุณครับพี่น้อง
แต่ทั้งหัวใจ ของฉันรักเธอที่สุด ใช่ ละเมอ พร่ำเพ้อแค่เพียงคำพูด เพราะที่เธอพิสูจน์ ถึงวันฉันหยุด หายใจถึงแม้ฉันเจอกับเธอ ไม่นาน ยามได้พบกัน เหมือนฝัน ที่สัมผัสได้ เธอน่ารัก ดีพร้อม และทำตัวง่าย ให้เกียรติพบผู้ชายต้อยต่ำแสนธรรมดา อยากให้เธอรู้ใจนี้ไม่มีเปลี่ยนผัน แม้ใจ เธอนั้นอาจรักฉันได้น้อยกว่า แค่ในวันนี้ มีเธอมานั่งสบตา พลิกใจที่ไร้ราคาให้ดีขึ้นมาก็คุ้มค่า นัก นอนหูยังกลางเลย ไม่รู้ว่าเธอรักฉันแค่ไหน และวันต่อไป เราสองอาจต้องพลัดพราก แต่สำหรับฉัน ไม่ว่าพบกันหรือจาก หัวใจยังแน่นหนัก เป็นคนที่รัก เธอที่สุด ขอบคุณค่ะ Birthday to you
หลอกแหลกหลอกแหลก
แก่ไปอีกปีแล้ว เหมือนจะหลับแล้วล่ะ เข้าไหนก่อน นั่น
นี่ คุณธนง
ฮะ
ฉันสงสารอุตส่าห์ร้องเพลงให้ฟัง ฉันให้เข้ามานอนด้วยก็ได้
พูดจริงปะเนี่ย
ก็จริงอะสิ
ไปแล้วนะ เออค่อยยังชั่วหน่อย
เดี๋ยว มีข้อแม้นะ
ทำไมอ่ะ
นอนห่างๆอย่าเข้ามาใกล้
เขาเป็นผมเนี่ยกันนอนใกล้กันไม่ได้หรอ
จะนอนไม่นอน
นอนจ้ะ
ดีมาก
บูชาเหมือนพระบนหิ้งเลย นอนแล้วนะนอนแล้วนะ แค่นี้ก็ดีใจแล้วแหม